กำลังวิ่งทดสอบท่ามกลางสายฝนนะครับ Honda Jazz เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ อุตส่าห์ด้านด้นมาถึงจังหวัดอุดร เสียงดังไม่แรงนะครับ ดูด้านหน้าแล้วเสียงดังไม่แรงมาก พอได้ยินบ้างตอนวิ่งทางขรุขระนะ ตอนวิ่งทางคอนกรีตนะครับ อย่างถนนเส้น ถนนเส้นทดสอบผมนี่ก็ ได้ยินแต่ไม่แรงมากนะครับ คุกคักคุกคักเบาๆนะครับ แต่ลูกค้าแจ้งว่าโชคนะครับ แต่ผมฟังดูแล้วไม่ใช่นะไม่ใช่โชค โอเคครับเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ดูอีกทีนึงก่อนสวัสดีครับสวัสดีช่วงสายๆนะครับ ช่วงสายๆวันนี้มี ฮอนด้า Honda Jazz นะครับ Honda Jazz เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ เดินทางมาถึงหนองบัวลำพูเมื่อวานนะครับเมื่อคืน พักอยู่ที่บ้านแฟนนะฮะ เช้านี้โทรมาแต่เช้านะฮะบอกว่าจะมา หาช่างนัดในเมืองอุดรนะฮะ ก็มาตามการนัดหมายนะครับ มาด้วยอาการเสียงดังเวลาวิ่งทางคอนกรีตทางขรุขระนะครับ วิ่งเข้ามาก็เสียงดังแล้วนะ แต่วิ่งเร็วไม่ดังนะครับวิ่งทางตรงไม่ค่อยดังนะจะมีอาการเฉพาะตอน วิ่งช้าๆนะครับทางขรุขระนะครับ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเล็กๆนะฮะ แต่ถามว่า พวงมาลัยผิดเพี้ยนไหมก็ผิดเพี้ยนนะครับ มีอาการผิดเพี้ยนอยู่นะครับสำหรับ พวงมาลัยราวแหลกนะฮะ สาเหตุมาจากราวแหลกไฟฟ้านะครับมีอายุการใช้งาน หมดอายุการใช้งาน เดินทางมาจากเชียงรายใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวมาซ่อมประมาณสามชั่วโมงนะฮะ <laughs> โอเคครับช่วง สายๆวันนี้มาพบกับการทำงานของช่างนัดกับ Honda Jazz นะครับเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะฮะ เช็ครายการออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะฮะ มีราวแหลกไฟฟ้าแล้วก็ บูชปีกนกตัวใหญ่สองตัวแค่นั้นเองนะ มีสองรายการ สองรายการยกแพลงมาได้หมดเลยนะครับทั้งสองรายการเลยนะ กำลังถอดยอยนะครับ กำลังถอดยอยพวงมาลัย ถอดน็อตยอยเสร็จแล้วถึงจะ ล็อกพวงมาลัยนะครับ ลูกหมากถอดหมดแล้วนะครับ ลูกหมากคันชัก ลูกหมากกันโคลง ถอดออกมาแล้วนะครับลูกหมากปีกนกนะฮะถอดออกมาแล้ว ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวถอดย่อยเสร็จล็อกพวงมาลัยเสร็จแล้วก็ ยกแพลงมาได้เลยนะครับ ลูกหมากกันโคลงพวกนี้จะต้องถอดก่อนนะครับเวลาถอดยกแพนะ ลูกหมากกันชักก็ถอดนะ ลูกหมากปีกนกถอดนะ หนึ่งสอง สามนะครับสอดสามตัว น็อตมีแต่ตัวแน่นๆนะครับแน่นทุกตัว ต้องใช้ด้ามแข็งคลายก่อนนะครับ คลายทุกตัวเสร็จแล้วบล็อกยิงออกนะ เอา เอานี่ขึ้นไปค้ำไปก่อนเนาะ เอานี่ขึ้นไปค้ำไปกัน เอาขึ้นไปประคองไปกัน โอเคลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยกชุดยกแพร โอเค แยกชิ้นส่วนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยกเข้าข้างหลังเลยนะฮะ ราวแหลกไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ติดกับราวแหลกเลยนะครับ เวลาถอดคอยระมัดระวังนะ ถอดปีกนกนะครับ โอเคแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนบูชปีกนกตัวใหญ่อย่างเดียวนะครับ แยกชิ้นส่วน ราวแหลก วันนี้เฉอะแฉะน่าดูเลยนะครับฝนตก ฝนตก อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับฝนตก ฝนตกทั้งอาทิตย์ฝนตกปรอยๆเมื่อเช้ากระหน่ำอย่างแรง โอเคครับเดี๋ยวถอดแยกแกนออกมานะครับ ส่วนบูชปีกนกตัวนี้นะ เผาออกนะครับใช้ วิธีเผาออกนะครับบูชปีกนก มันไม่มีมุมอัดไม่มีมุมตอกนะฮะ เอ่อ Honda Jazz ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ตัวนี้นะฮะ เราแหลกจะไม่เหมือนกันนะครับกับตัวศูนย์สามนะครับ ตัวศูนย์สาม ศูนย์ห้าไม่เหมือนกันเลยนะครับ ใช้คนละตัวนะฮะตัวนี้ใช้ตัวเดียวกับ City ศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้ใช้ตัวเดียวกับ City ศูนย์แปด ระหว่าง Honda Jazz กับ Honda City ใช้ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับ เผาออกเสร็จแล้วนะครับ เผาออกเสร็จแล้วต้องมาเคลียร์ปอกตัวนี้ออกอีกนะ ต้องมาผ่าปอกตัวนี้ออกตัวนี้คือปอกในมันนะ ต้องมาผ่าปอกตัวนี้ออกนะครับ นี่นะ ปอกเขาจะเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนบูทเข้าไปแล้วนะครับ นี่คือบูทของเขานะฮะ แตกยับนะครับเวลางัดออกมานะ เวลางัดออกมามันก็ จะยับยับอย่างนี้แหละฮะ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวใส่ฝาปิดนะครับเขาจะมีตัวตัวยัน ตัวยันบูทแหลกไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกำลัง กำลังขัดเรียบอยู่นะครับ เพราะว่าเวลาเราเราต่อออกงัดออกมันจะมีรอยมีอะไรนะครับก็ เจียให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ เจียให้มันสวยงามให้มันอัดเข้าได้ง่ายๆนะครับ ใส่ตัวล็อกบูทเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ตัวล็อกบูทเข้าไปเรียบร้อยนะครับเสมอหน้านะนี่นะ ตัวนี้จะก็จะเป็นตัว ปอกเหล็กนะ ปอกเหล็กอัด ล็อกบูทเอาไว้นะครับ กันบูทเลื่อนออกมานะ เดี๋ยวเคลียร์แต่ง ในส่วนอื่นบ้างนะครับ ตัวนี้คือตัวยันแกนนะ ยันแกนปรับแกนแหลกให้หนักให้เบานะครับ อาบจระบีนะครับแกนสวยอยู่นะครับตัวนี้แกนอย่างสวยเลยนะครับ สภาพยังสวย ตัวนี้ล้างเฉยๆนะครับไม่ต้องขัดเลยนะ ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียว ถือว่า ใช้งาน ไม่เยอะนะครับใช้งานไม่หนักนะครับ พอมีอาการก็เริ่มมาซ่อมเลยนะครับ ก็เลยทำให้มันไม่มีรอยนะ พอก่อนนั่นแหละ โคลิง โอเค เนียบเนียบ ฟิตเปี้ยนะครับ ถึงกับได้คอนได้ข้อข้อเข้านะ อ่าก็ถือว่า บูท แน่นดีนะ แน่นเปี้ยตึงเป๊ะ ประกอบแกนเดินหมูเข้าไปนะ ใส่จระบีหมดแล้วนะ จระบีอัดเข้าไปหมดแล้ว อัดบูทปีกนก นะครับ เตรียมเตรียมปลา ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับราวแร็ค เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทำสีทำอะไรสวยงาม กันชักลูกหมากแหลกเคลียร์หมดแล้วนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลราวแหลกประกอบใส่เข้าไปแล้วนะครับปีกนก ปีกนกออกมาแล้ว ปีกนกเปลี่ยนบูทเรียบร้อยนะครับ ลูกหมากเคลียร์ให้ใหม่แล้วนะครับลูกหมากเมื่อกี้หนักมาก ลูกหมากเบาแล้วนะครับเมื่อกี้หนักมากนะครับลูกหมาก ลูกหมากเปลี่ยนมาใหม่นะครับแต่เป็นลูกหมากที่หนักมากนะครับทำให้พวงมาลัยมันหนักนะครับ ก็เลยเคลียร์ให้ใหม่แล้วนะ โอเค ประกอบเป็นที่เรียบร้อยใส่เข้าไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวยกขึ้นเลยนะ เตรียมยกขึ้นนะครับ
อาจจะได้กดเอานะ
อย่า
มอเตอร์ไว้ผมถ่าย
สบายปะนั้น มันเห็นลูกใส่ไฮดรอลิกไฟฟ้าเพิ่นอยากใส่แต่แล้วเพิ่น <laughs> เออ
ไอ้โป้งอยู่ไหนมันโป้
สาขาสาขาหนึ่งบ่มีไฟฟ้าเด้บ่มีให้เลื่อนไฮดรอลิกไฟฟ้าเด้
ไอ้มันเหน็บกันไปที่จัดการมันด้วยหนึ่ง เดี๋ยว แต่เครื่องผมไม่ได้ตำแหน่งเท่าไหร่
พลาสติก เอาพลาสติกลงรางพลาสติกลงราง
เอออยู่ใกล้ๆ อันนี้ก็ยังอยู่ ใกล้เคียงเลย ไป
<laughs> ยกกันกันโค้งขึ้นยกกันโค้งขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเออเอา โอเคบาย ใส่ตัวนี้ก่อนไหมมอน ใส่ตัวนี้ก่อนเออมันจะไม่บ่ยาก ใส่ตัวหลังนี่ก่อน ตัวหลังนี่ไม่ได้ตัวหลังตัวน้อยๆสั้นๆเนี่ย โอเคเข้าที่เข้าทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยึดน็อตได้เลยนะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับยึดเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวใส่ล้อนะฮะ ใส่ล้อเสร็จแล้วลงมาตั้งศูนย์ได้เลย เก็บพลาสติก กันฝุ่นด้านล่างนะครับ Honda Jazz เขาจะมี ปลั๊กมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อย่าลืมเสียบนะครับ ประกอบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เสียบปลั๊กมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ โอเคเรียบร้อยทั้งสองข้างนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วได้ลงมา ใส่ยอยพวงมาลัยได้เลย ใส่ยอยพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับ ใส่ยอยเรียบร้อย ล็อกยอยเรียบร้อยนะครับ กั้นพวงมาลัยเอียงซ้ายนิดหน่อยนะครับแล้วกำลังตั้งกั้นพวงมาลัยอยู่นะครับ วันนี้ให้ เอฟ ซี มาที่สาขาหนึ่งนะครับเพราะว่าเดินทางไกลนะฮะ เดินทางมาจากเชียงรายนะฮะ พอลูกค้าเหนื่อยถ้าเลยไปอีกประมาณสามสิบกิโลนะ <laughs> จริงๆลูกค้าก็จะไปนะครับเมื่อเช้า ก็พอดีได้จังหวะที่ช่างนัดเข้ามาสาขาหนึ่งพอดีนะ ก็เลยนัดให้มาที่สาขาหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับก้านพวงมาลัยตรงหมดแล้วนะครับ ศูนย์ได้ก้านพวงมาลัยตรง โอเคแล้วครับเรียบร้อย คุ้มค่ากับการเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะ ตอนนี้ให้ เอฟ ซี มาขับดูนะครับ ให้มาขับดูเลย อันไหนไม่ถูกใจจะได้แก้ไขได้นะครับ ตอนนี้โอเคหมดแล้วนะครับ ทางเส้นนี้ทางทดสอบนะครับทางทดสอบช่วงล่างนะครับ ถือว่าห้าเรื่องโหดแล้วนะครับตรงนี้ <laughs> เส้นทางที่ ผิวถนน หยาบๆนะครับ มีหลุมมีขรุขระนะนี่ ถือว่าทุกอย่างโอเคนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นทางเรียบดูนะ ทางเรียบก็นิ่งหมดแล้วนะครับ กลับรถพวงมาลัยดีดกลับนะครับ ทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะครับ โอเคกลับปล่อยมือได้เลยนะ <laughs> โอเคครับคุ้มค่ากับการเดินทางมาจากเชียงราย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะฮะ คุ้มค่ากับการเดินทางนะครับ ตั้งล้อตั้งศูนย์เรียบร้อย ตั้งก้านพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับ นิ่งกริบพวงมาลัยเบาวิวแล้วนะฮะมาที่แรกบอกพวงมาลัยหนักนะพวงมาลัยหนักเพราะว่าลูกหมากมันหนักนะครับเปลี่ยนลูกหมากมาใหม่แต่ลูกหมากหนักนะครับทำให้พวงมาลัยมันหนัก ตอนนี้ตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยแล้วนะฮะนิ่มหมดแล้วนะครับโอเคครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานี ขอบคุณที่ใช้บริการ นัดยนตกิจในเมืองอุดรธานีนะฮะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ